วันนี้จะมานำเสนอเรื่องการใช้และเก็บถุงยางอนามัยที่ถูกต้อง การสวมถุงยางอนามัยควรสวมเมื่ออวัยวะเพศชายแข็งตัว การเก็บถุงยางอนามัยควรเก็บในที่เย็นแห้งและพ้นจากแสงแดดโดยตรง
วิธีสวมถุงยางอนามัยที่ถูกต้อง 1. ตรวจสอบวันหมดอายุและสภาพของถุงยางอนามัยก่อนใช้งาน 2. รูดถุงยางอนามัยไปด้านใดด้านหนึ่งแล้วฉีกอย่างระมัดระวัง 3. ดันตัวถุงยางออก และบีบตัวจุกเพื่อไล่อากาศออก 4. สวมถุงยางอนามัยขณะอวัยวะเพศแข็งตัว โดยให้ด้านที่เป็นจุกอยู่ด้านนอก 5. ใช้ทิชชู่รองและค่อยๆ รูดออกไปทิ้งขยะ
ข้อดีของการสวมถุงยางอนามัย การป้องกันการตั้งครรภ์ที่ไม่พึงประสงค์ และการป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ รวมถึง HIV นอกจากนี้ยังช่วยเพิ่มความมั่นใจและความปลอดภัยระหว่างมีเพศสัมพันธ์
ก็
ขอบคุณค่ะ